คน
สองคนเนี่ยเหรอ
ใช่ค่ะนี่คนโตนี่คนรอง
อืม อืมไอ้คนโตนี่เหลี่ยมเชิงดีจังเลย
เนี่ยจะมาให้
ฉลาดฉลาด
ให้หลวงพ่ออบรม
ฉลาด พ่อแม่มันหลอกเกลี้ยงหมดเลย พูดหลอกเก่งเลยนะทำเล่นไปแม่รักเลยแหละหลอกแม่มัน เชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ได้นะมันเก่งอ่ะฉลาดเกินไป ยิ่งตอนพ่อไม่อยู่นี่เดี๋ยวเธอได้เรื่องอะไรมึงเลย ไม่ค่อยว่าง พ่อไม่อยู่ไม่ค่อยว่างพอพ่ออยู่มันยังว่างมั้งใช้นู่นใช้นี่พอไหวพอพ่อไม่อยู่ไม่ว่าง
อืม
ติดนู่นติดนี่
อืม
เคยติดไหมลูก
หรือว่าเขาจะไปสอบแพทย์ไม่รู้จะติดหรือเปล่านะหลวงพ่อเนาะ
หืม
จะไปสอบแพทย์จะมีโอกาสได้ติด
สอบสอบเข้าหมอครับ
ขยันอีกหน่อยนึง โมจะไปเล่นเฟซบ่อยนั่นน่ะ มันไปเล่นเรียนแพทย์ไปเรียนโลกโซเชียลเดี๋ยวประสาทแดก เรียนแพทย์ก็อ่านตำราแพทย์ถ้าไปอ่านโลกโซเชียลจะไปรู้เรื่องหาเลย โลกพันธุกรรมสัตว์เนี่ย ตายอะ
จำไว้
ถ้ารู้จักศึกษาวิชาแพทย์เกี่ยวกับอะไรกับภาษาที่เขาใช้กัน ภาษายังไม่เก่งอ่ะภาษาแพทย์ศัพท์แพทย์มันก็ต้องมีนี่เรียนต้องเรียนภาษานะแพทย์เนี่ยเรียนภาษาด้วยนะ
ยาก ยาก จำไว้
เวลาเขาพูดศัพท์แพทย์เนี่ยศัพท์วิชาการแพทย์ศัพท์ภาษาเนี่ยแต่ละตัวเป็นภาษาคุณต้องจำหมดเลย แล้วคุณไม่จำภาษาจะไปสอบได้ยังไง มัวจะไปเล่นโซเชียลภาพนั้นสวยภาพนี่ภาพโอ้ย ต้องเก่งภาษาเขาด้วยสิ ภาษาแพทย์เขาเรียกศัพท์ภาษาเขามีอ่ะ คุณต้องรู้และต้องเรียนให้มันแม่นนะตรงนี้ต้องรู้นะ
ชื่อมันเยอะ
เข้าใจมาพูดป่ะ อืม จะจริงไหมล่ะ ไปเรียนศัพท์ ศัพท์ภาษาเพราะเวลามันสอบก็ใช้ศัพท์สอบศัพท์สอบภาษาคือสอบข้อมูลเกี่ยวกับกับความจำคุณคุณรู้ไหมนี่มันคืออะไร สอบความจำ แล้วคุณไม่ได้จำเลยสมองคุณกวงอ่ะ แล้วคุณจะไปตอบเขาได้ยังไงอ่ะมันกวงอ่ะมันกวงอะไรเพราะคุณไม่ได้จำศัพท์ภาษาแพทย์อ่ะ แพทย์เนี่ยอะไรเขาไอ้นี่เขาจะเรียกภาษาแพทย์อันนี้ภาษาเขาหมดเลยเขาเขาแยกเป็นวิชาการทางศัพท์
สำคัญ
ต้นไม้นี่เราเรียกไอ้นี่เขาเรียกอย่างนี้ชิบหายเรียกไปเหมือนกูเลย
เออ
ดอกไม้ต้นไม้ของใช้เขาเรียกศัพท์เขาไปเลยภาษาแพทย์เขาไปเลยอ่ะแล้วคุณไม่เก่งภาษาคุณผ่านไม่ผ่านหรอกนะมันสอบความจำก่อนนะ
รู้ความหมาย
ใช่ใช่ต้องรู้ความหมายมันเป็นศัพท์ภาษาเขา
รู้
ตรงนี้วิชาแพทย์ศัพท์เขามีอ่ะต้องจำศัพท์จำภาษานี่ให้เก่ง
อาจารย์นั่งเคมี
สำคัญสำคัญ
มีหวังนะเนี่ยมีหวัง
สำคัญมาก
ไปมองเนี่ยมันกลวงๆนิดๆอ่ะ
<laughs> จะหวังไปทางไหนงงอยู่
หายกลัวยัง
จะหวังไปทางไหนเนี่ย จะหวังขึ้นไปหรือจะหวังถอยหลังเนี่ย
อ้าวอย่าสิ้นหวังเลย
ฮะ
รู้ไปทำมาเพิ่มได้เดี๋ยวเขาจะทำได้
ค่ะ
ไอ้
ก็บอกนี่แหละมันเก่งตรงนี้แหละชอบอย่างนี้แหละไอ้นอกเรื่องอ่ะ อยากเรียนแพทย์ก็เรียนศึกษาวิชาแพทย์ไม่ใช่ศึกษาเรื่องอื่นแต่เสือกอยากเรียนแพทย์เฮ้ยมึงอย่าอยากต้องทำดิ
ใช่เป็นอย่างนั้น
ต้องทำมันตรงประเด็นที่ไม่ใช่อยากอย่างเดียวสิลูก
อืม
คุกคีคุ้นเคยกับศัพท์ภาษาสนใจศัพท์ภาษาสนใจเรียนรู้หลักภาษาแพทย์เขา
ใช่สำคัญ
ให้เรียนโรงเรียนลูก
เราไปหาหมอหมอเขียนไม่อ่านดูไม่รู้เรื่องเลย
ไม่ได้ต้องรู้ เครื่องมือแพทย์นี่เขาเรียกอะไร เอาโอ้เยอะแยะภาษามันก็จำไม่ได้หรอกแม้กระทั่งชื่อโรคปวดหัวของเราเนี่ยเราว่าปวดหัวเขาไม่พูดว่าปวดหัวเนี่ยเขาเรียกอะไรเขาก็ไม่รู้
ศึกษายาก ใช่ เขาเรียกอะไรของเขาไม่รู้ใช่ เขาบางทีพูดเป็นย่อเป็น
ภาษาการแพทย์
เออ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 ใช่
ย่อเป็นภาษาไปเลยของเขาอ่ะ
มันเพศของภาษาเป็นสื่อการเรียนรู้
เออเป็น
แต่ภาษาการแพทย์
อืมเป็นตัวย่อของเขาเลยนะอะไร เอฟ ซี เอส ที ของเขาเขารู้ของเขาเองเลยน่ะ
อืม อืมอืม ก็รู้แต่ เอช ดี วันโลกอะ
มันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะ
พี่เพิ่มมาหน่อยหนึ่ง ก็ยังพอมีหวังอยู่
จำไว้จำไว้
พยายามได้สิโอ้โหไม่จำไม่ท่องไม่อ่านเนาะตายเว้ย
จำ
เฉยๆเรื่อยๆอย่างนี้ไปรอดเหรอวะ
นั่นแหละก็นั่น
แพทย์มันต้องหัวหัวสมองเป็น
เนี่ยแหละ
เรื่องหนอนหนังสือต้องดูจนตาสองชั้นสามชั้นนะ
นั่นแหละหนูก็ว่าหวังยากอยู่
อย่าไปอยู่ในโลกไลน์บ่อย
อยากได้แพทย์แต่ไปติดอย่างอื่นไปสอบติดอย่างอื่น
โลกโซเชียลนั่นแหละ
แต่อยากได้แพทย์แต่เวลาสอบติดไปติดอย่างอื่นมันไม่ได้ติดแพทย์
แพทย์เขามีภาษาเขาต่างหากลูกไม่ใช่ง่ายๆเลย
อืมไม่ง่าย
ขอให้พรไปให้สมหวังแต่ถ้าไปจำเลยนะ
สาธุ
อย่าไปว่างแบบนี้ยังไม่ดี
แพทย์
ว่างจากศัพท์แพทย์ไม่ได้หรอก
อืม เน้นๆซะที่หลวงพ่อบอกมาสำคัญจริงมันเป็นอย่างนั้นจริงๆไปหา
อืม กระตือรือร้นอ่ะ
ไปหาหมอเขียนอะไรไม่รู้ย่อหมดเลยเราดูยังไม่รู้เรื่องเลย
อืม
ขนาดใบสั่งยาอะไรของหมอเขารู้กันเองอ่ะ
เออ เขามีภาษาศัพท์เขาไปเรียนรู้หน่อยลูก แล้วเขาไม่ใช่ภาษาไทยด้วยเดี๋ยวนี้โอ้โหใช้แต่ภาษาอังกฤษหมดเลย
ใช่ใช่
ต้องเก่งภาษาอังกฤษอยู่ด้วยเราไม่เก่งไม่ได้นะ
ใช่ ใช่
ภาษาลาวมันก็ไม่เอา
ภาษาไทยนี่ต้องเป็นแบบแพทย์แผนไทยเนาะ
อืมแผนไทยไม่ยากหรอก
สมุนไพร อ่า ต้องไปไปศึกษา
คูณธาตุตั้งธาตุ เอา
สมุนไพร
เอาสมุนไพรมาจับเป็นกลุ่มกลุ่มกลุ่มร้อนกลุ่มเย็นกลุ่มสุขุมกลุ่มกลุ่มกลุ่มอะไรที่มันเป็นกลุ่มของมันเนี่ยกลุ่มยากลุ่มธาตุ
อ่า
รู้กลุ่มแล้วไปวางยา
มันดูแบบ
ธาตุคูณธาตุธาตุนี้ตามกินยากินสมุนไพรชุดนี้เข้าไปปรับธาตุ
ดูไม่ยากเลยนะ
เขาเรียนเป็นกลุ่ม เรียนเป็นกลุ่มยาเรียนเป็นกลุ่มธาตุกลุ่มยา แล้วไปวางยาตามโรคนั้นๆ ก็แตกฉานไป เรียกไปเรียนไปเรียนขันธวิภังค์ เกี่ยวกับธาตุ ขยันนี่นะ
ครับ
เนื้อหามาหาพระพระไม่ช่วยช่วยบอกก็นะ ช่วยตัวเองต่อ ไปใส่ใจเพิ่มขึ้นสอบเดือนไหน
สอบเดือนนี้ครับ
เดือนนี้เหรอ
เอ้ยเดือนเดือนหน้าครับ
โอ้
เดือนมกรา
ไม่ทันเลย
ไม่เอาไม่เอาเปลี่ยนนิสัย
เวลาก็เหลือน้อย
อย่ารีบ
ชอบหล่อชอบอาร์ตชอบสวยชอบเล่นชอบเที่ยวชอบดูสนุกสนุกเอ้ย
รีบ
เรียนแพทย์คุณคิดเรื่องสนุกก็คิดเป็นใหญ่ช่วยโลกช่วยสัตว์โลกจะไปสนุกสุขไอ้ของพวกนั้นไม่ได้หรอกแพทย์นี่คือการเรียนวิชาเพื่อช่วยโลกช่วยสัตว์โลก
ต้องมุมานะ
ต้องหยุดไอ้ของพวกนั้นด้วยไม่หยุดไม่ได้หรอก
อืม
ยังติดไอ้ของหล่อของสวยของงามยังพอใจของกุ๊กกิ๊กคนนี้โอ้ยจะเรียนแพทย์ไปไม่รอดหรอก เพราะปัญญามันไม่ให้แล้วทิฏฐิมันไม่ใช่แล้วทิฏฐิมันต้องไปทางช่วยโลกช่วยสัตว์โลกเพื่อสังเคราะห์โลกใจมันนี่มันต้องไปทางนี้ด้วยเพราะแพทย์คือยา คุณยังสนุกสุขอยากจะจะเฮลอยากจะ happy ไอ้ดูรูปมันไม่ได้
เป็นอย่างนั้นเลย เป็นอย่างนั้นเลย
เปลี่ยนนิสัยด้วย นี่เป็นโดมอนแมนอยู่เลย
แพทย์นี่ต้องทุ่มเทนะต้องทุ่มเทใจ
เออ จะมานั่งห่วงตัวรูปหล่อตัวเองอย่างห่วงรูปหล่อเขากูจะไปหล่อ
เป็นแพทย์ที่ใจทุ่มเทนะ
พูดไม่ได้ว่าลูก พูดให้สติ จัดเก็บข้าวของสิ่งของที่ถูกให้เป็นระเบียบขึ้นมา ผมไม่ใช่อย่าไปเอามา ก็ยังพอมีโอกาสอยู่ ไปตั้งใจเอา ไอ้คนเล็กเรียนอะไรอ่ะ
เล็กเรียนอะไรนะมิ
เรียนพาณิชย์ครับ
วันนี้
อยากให้เรียนบัญชีไม่รู้จะไปรอดหรือเปล่าครับหลวงพ่อ
วันนี้
สมาธิสั้น
แล้วแก้
ไม่ตั้งใจเรียน
เรียนบัญชีเหรอ
ครับ
สมองมันช้าจังเลยวะ
ทำไงดี
ให้เรียนอะไรดีครับ
สมอง
คอมพิวเตอร์ไม่ค่อยได้บิวอ่ะ
เล่นแต่เกม
เดี๋ยวนี้มันสามมันสามจี สามทีแล้วคอมพิวเตอร์ยังโบราณอยู่เลย
อ่า
ไม่ค่อยอัดข้อมูลอื่นใส่เข้าไปใช้แต่อารมณ์ตัวเองชอบพอจะเพลินไปนั่นน่ะ ไม่หัดเรียนรู้รอบตัวเอง
ติดแต่เกมอะติดเกมตั้งแต่เล็กเลย
อืม สมองช้าจังเลย
อืม สมองช้าปรับปรุงทำไงอะเลิกเล่นเกมนะ
สมองช้าไปค้าวัสดุก่อสร้างแล้วกัน
วัสดุก่อสร้าง
ค้าอิฐหินปูนทราย
เป็น เอานะ
เรียน
อ๋อ
บัญชีพอได้อยู่ ก็ยังไม่ happy ใจยังไม่จดจ่องานอะไรเท่าที่ควร
กับช่าง
ไม่เอาอะไรเลย
อืม พ่อแม่เลี้ยงดีทั้งนั้นน่ะ พ่อแม่ดุพ่อก็ว่าแม่ พอพ่อดุแม่แม่ก็ว่าพ่อไม่ว่าลูกแปลกว่าพ่อแม่คู่นี้ ที่ผายรักลูกไม่สอนรักลูกเป็นพ่อมันซะเอง <laughs> ตายห่าเลยมึงจะไปดุไม่ได้ไอ้นนดุมึงเลยนะไปดุลูกอ่ะไอ้ตัวนู้นดุมึงเลยอ่ะ
<laughs> เป็นอย่างนั้นน่ะ
เออพอไอ้นุ่นพอไอ้นี่ไอ้นุ่นดุมึงก็ดุมันอีกดุทำไมลูกเลยลูกสบายเลยทีเนี้ยต้องมีใครสอน นี่กลายเป็นเห็ดโคนขึ้นเป็นขอนไม้เนี่ย <laughs> เห็ดโคนมันขึ้นที่ดินมันขึ้นที่ขอนไม้ทีเนี้ยอย่าลิไปเข้าข้างลูก เนี่ยชอบรักลูกเข้าข้างลูกกันพวกมึงนี่โง่ พ่อแม่นี่งี่เง่า
แล้วปิดปิดเทอมมามาอยู่กับหลวงพ่อดีไหมล่ะ
อยู่ก็ทำงานเลย
ก็ดีดีกว่าเล่นเกม
ทำไมรักลูกสอนลูกเตือนลูก บางทีถึงตีใช่นะพออยู่กับหลวงพ่อพ่อเตะนะทำเล่นไปเลยจิ๊บหายพูดไปเรื่อยส้นตีนนี่ โอ้กูเป็นพ่อก็จะได้เป็นพ่อคนมันผ่านทุกข์ผ่านร้อนผ่านอะไรมาเยอะแยะกว่าจะเลี้ยงลูกได้ต้องมีอะไรดีให้ตัวเองก่อนถึงเลี้ยงลูกได้ <coughs> หรือไม่เอาดีมึงจะเป็นคนดีได้ยังไง คนดีต้องมีอะไรดีติดไม้ติดมือให้ดูตัวเองดูบ้าง
ถ้าโดนเตะแล้วมันดีได้ดีก็
โอ้ไม่ได้แล้ว
เอา
ก็ใหญ่เขาได้ดีอ่ะตีเตะบนดุให้มันจำ กูโกรธมึงมึงรู้กูไม่ชอบมึงที่เลิกทำนิสัยนั้นต้องเป็นศัตรูกับลูกนะเราเล่นไป ไม่เป็นไม่ได้นะไม่เป็นพวกมันเลย มันทำผิดเออลูกอย่าให้ผิดอีกมันผิดอีกทำไงนั่งร้องไห้แม่เลยโอ้ร้องไห้ทำไมแม่ร้องไห้ทำไมก็ลูกไม่ดีอ่ะก็รู้ลูกไม่ดีแล้วไปร้องทำไมอ่ะ <laughs> เขารักลูกมากนะลูกเทวดามาเกิด รักลูกโง่ๆพ่อแม่ลำบาก รักรักให้เป็นไว้
คนรุ่นใหม่เป็นอย่างนี้หมดเลย
ทุกวันพ่อแม่คิดตั้งแต่เบื้องต้นอาภัพแล้วมันคิดว่ายังไงรู้ไหมพ่อแม่รักลูกอ่ะ ครั้งคืนลำบากมาไม่อยากให้ลูกลำบาก
เป็นอย่างนั้นหมดเลย
เออคิดคิดปรัชญานี่มาได้ยังไง มึงลำบากมาให้ลูกลำบากมันมึงกว่ามึงจะได้ดีมึงลำบากมาคิดหายคิดไม่อยากให้ลูกลำบากเพราะเราลำบากมามากแล้ว
ใช่ เป็นอย่างนั้นหมดเลย
ไล่ต่อไปลูกมันก็เออยัดหาเลย พ่อแม่ลำบากให้มันลำบาก มันถึงจะได้ดี โอ้โหไม่ให้ลูกลำบากเลยเลี้ยงลูกด้วยเงินเลยหาก็ก็ก็ลูกจะเอาไงกันร้องห่มร้องไห้ เอาเวรกรรมมันนะพ่อแม่มันนะคิดบ้าๆบอ ตัวเองลำบากมาจะสอนให้ลูกพ้นลำบากก็ต้องให้มันลำบาก ความจริงสอนลูกบ้าง รักผิดเนี่ยอย่าใช้มันเราลำบากอย่าให้ลูกมันสบาย ต่อไปมาลูกมันเหมือนลูกหมาทีเนี้ยทำหาอะไรไม่ได้ ธรรมะเรื่องพ่อพูดเนี่ยไม่ไปด่าใคร
ปิดเทอม
ทำไมไม่ถูกตากรรมการเลยสองคนเนี่ย ยังไม่ได้ผ่านตา ถ้าเลือกลูกเขยนะกูเป็นพ่อตานะกูยังไม่เรียกสองคนนี่หรอก
อ๋อ
มันเกาะลูกกูกิน
ปิดเทอมมามาอยู่กับหลวงพ่อดีกว่า
เออไม่ไหวว่าเอาอย่ามาลูกไอ้กูนี้อย่ามาแล้ว
ไม่เอา
เดี๋ยวมันเดี๋ยวมันเกาะลูกกินไปหาเลยกูนี่จะมาช่วยลูกกูรักลูกกูที่ไปเกาะลูกกูกินกูไม่ตายหาแล้วเพิ่มลูกมาอีก ไม่ไหวไว้คิดไป ต้องไปฝึกตัวก่อนให้พร้อมวันนี้จะยกลูกสาวให้เงี้ย
อ่า
ไม่ปฏิเสธ แต่ให้พร้อมเป็นคนรู้จักทำผู้ช่วยคนให้ได้ก่อน
อืม
นี่ยังไม่ใช่ โทษพ่อโทษแม่มันด้วยรักลูกมันเกินไป ต้องให้มีกิจกรรมในบ้าน เรื่องโบราณเขาสอนเอาไว้ให้เด็กรู้จักทำงานบ้าน ถูบ้านซักผ้า ล้างจาน เวลาแม่เข้าครัวช่วยแม่สมัยก่อนกูต้องไปนั่งเฝ้าแม่กูทำครัวเลยนะ อะไรอะไรแม่ทำครัวต้องไปนั่งเฝ้าเพราะเราเป็นต้องลูกมือเอาน้ำสิไอ้หนูเอาหยิบนู่นทีหยิบนี่ต้องวิ่ง โน่นบางทีต้องลงบันไดบ้านวิ่งไปเอาในสวนโน่น ยอดกะเพรายอดโหระพาพริกเพิกมะนาววิ่งไปเอามาใครเคยไปเอามาแล้วก็มาให้แก เราเนี่ยเป็นตัววิ่งให้แกเลยอ่ะแม่ก็ทำอาหารเสร็จให้เรากินเลยนะ กูอยู่งี้จริงๆอยู่กับกรรมอันนี้มาตั้งแต่เด็กๆ
คนรุ่นใหม่บอกไม่รู้จักใบกะเพราเลย
สมัยนี้มันยังนอนอยู่เลยทำเสร็จตั้งยังไม่ตื่นต้องไปเคาะประตูเรียกมากิน
มันเป็นอย่างนั้นเลย
อืม รักลูกผิดแบบนี้ ลูกระวังมันเป็นลูกเป็ดลูกไก่ลูกวัวลูกควายนะ ลูกอะไรมันมีหลายลูกนะ ลูกควายลูกวัวก็มีนะ ระวังเลี้ยงลูกเป็นลูกวัวลูกควายเนี่ยเสียแม่นะ <laughs> แม่เป็นแม่งัวแม่ควายไปด้วยสิลูกเป็นยังไงแม่เป็นอย่างนั้นเด็ เลี้ยงลูกรักลูกแล้วลูกสูงมันเซ่อซ่านโง่ แล้วพ่อแม่ชื่ออะไรอีโง่ไปด้วยสิตาย <laughs> ไม่ใช่ ลูกมันมีในลูกกระสุนเนี่ยไปยิงกระบาลแม่มันนะ <laughs> ยิงหัวแม่มัน แม่นี่มีแม่บันไดอ่ะเขาเหยียบขึ้น อย่าอย่าอย่าประมาทความหมายคำว่าแม่ แม่งัวแม่ควายแม่ช้างแม่ม้าแม่เสือมันมี ไม่ได้ ลูกเนี่ยคือแม่นั่นแม่จะเป็นแม่งัวแม่ควายซะแล้วลูกยังลูกงัวลูกควายเฮ้ยคนนะเว้ย <laughs> ต้องตั้งสติในงานเนี่ย ทีหลังมึงอ่ะดูไอ้หมอนุ่นด้วย
อ่า
สอนลูกบ้างสิ
เป็นอย่างนั้น
พูดอะไรก็ไม่รู้ทำอะไรก็ไม่รู้ทำท่าไม่ใส่ใจลูกแล้วลูกมันไม่ดีไม่บอกมันบ้างล่ะ ให้มันสอนลูกมันบ้าง มึงกล้าดุมันเหรอ
เขาบอกปล่อยมันเป็นผู้ชายปล่อยมันเคยพูดอย่างเงี้ย
ฮะ ฮะถ้าลูกมึงไม่ดีไปทำคนอื่นร้องเขาด่าแม่ด่าพ่อนะ
บอก
เพราะลูกเราเนี่ยก็เป็นลูกคนอื่นนะ ลูกเราทำนิสัยเสียเนี่ยแล้วไปเป็นลูกเขยเขาเนี่ยเขามาด่าลูกมึงถ้าเขาด่ามึงเนี่ยทำเล่นไป ต้องสอนให้ลูกเราดีเพราะต่อไปจะเป็นลูกคนอื่นจะต้องเป็นพี่คนอื่นเป็นน้องคนอื่นเป็นเพื่อนคนอื่นถ้าไม่สอนลูกได้ดีเขาด่าพ่อด่าแม่ไอ้ลูกพ่อแม่ไม่สั่งสอน ซวยเลย อย่าคิดว่าลูกคือลูกผู้ชายปล่อยไปไม่ได้เดี๋ยวมันเป็นอยู่กับคนอื่นเขาด่าเรา ลูกเราไม่อยู่กับเราจนตายจะไปอยู่คนอื่น เดี๋ยวเขาก็ด่าเรา ดีมันเขาทิ้งลูกเราเพราะลูกเรามันไม่ดีอ่ะเพราะเราไม่ได้สอนให้มันฉลาด ไปอยู่เขาไม่นานเท่าไหร่แล้วเขาไม่เอาแล้ว ก็กลับมาอยู่กับกูอีกแล้วทิพหายหมดตัวไปตั้งเยอะแล้วแต่งให้มัน สุดท้ายก็ไม่เอาอีกแล้วทิพหายต้องหาใหม่หมดตัวอีกแล้ว <laughs> อย่าไปเล่นๆนะ
บวชเลย
ดีก็ต้องดีไปให้รอดพ่อแม่สบายใจ เลี้ยงลูกไงพ่อแม่ได้พึ่งตอนแก่ตอนเจ็บบ้างนะ ไม่ใช่เลี้ยงไว้จนเจ็บเจ็บหนักพี่แก่แก่ทุกเลย <laughs> สวยลูกกูซ้ำเลยเอาซะหมดแล้วอ่ะ ไม่เหลือไปกินตอนแก่เลยไม่หาไว้ให้ด้วยถลุงหมดเลยเนี่ยซวยเลย ลูกอ่ะคือบุคคลที่สอง ที่ต้องดีได้อย่างพ่อแม่หรือดีกว่าพ่อแม่เรื่องอภิชาตบุตร ต้องสอนลูกให้เป็นอภิชาตบุตรให้ดีกว่าพ่อแม่ อย่าปล่อยนะลูกห้ามปล่อยช่างมันปล่อยมันไปไหนช่างมันเออแต่ที่นี้มันเตรียมจริงนะ ธุรกิจคุณเปิดร้านปั๊บคุณไม่อยู่หน้าร้านไปอยู่หลังร้านเดี๋ยวของในร้านมันหายหมดนะ ลูกมันต้องคนไปตามดูตามรู้อ่ะมันผิดอะไร มันมันก็ชั่วไปเลย ต้องรู้เนี่ยนิสัยลูกเรายังไงมันเรื่องธุรกิจชีวิตอ่ะธุรกิจทางวิญญาณอ่ะการเลี้ยงลูกอ่ะ ทำวิญญาณลูกเจริญเติบโตปล่อยไม่ได้แล้ว เราไม่เชื่อลองขายของดูดิแล้วไม่ต้องเป้า เปิดร้านวางของเต็มหน้าร้านแล้วกูไม่ต้องเป้า ไม่หายไปเกะกระบาลกูนี่ เหมือนลูกเราอ่ะไม่ดูแลอ่ะปล่อยมันเลยมันก็เอาชั่วเข้ามาในตัวมันเราจะไปรู้ได้ไง เสียคนลูกเราอ่ะ สังคมมันมีอะไรต่างๆเยอะแยะ ลูกเรามันผ้าขาวอ่ะไปติดสิ่งนั้นสิ่งนี้มาก็มอมแมมติดมาด้วย เราต้องดูสอนลูกอะไรควรไม่ควรด้วย สมัยนี้ก็มีค่านิยม แม่ดีเด่น ลูกกตัญญู ออกโทรทัศน์ ว่าพ่อแม่ลูกคู่นี้ลูกกตัญญูแม่ดีเด่นเป็นแม่ที่ดีแต่ลูกมันเหี้ยเหี้ย สังคมมันเอาของปลอมๆมาพูดลูกมันก็ยังเกเรไปหลอกชาวบ้านไปโกหกชาวบ้านมันรักแต่แม่มันแม่กับลูกคู่นี้ดีแต่สังคมเขาไม่เอาด้วยเลย มันกลายไปโกหกคนในสังคมของเขาอ่ะ คนดีเนี่ยมันต้องช่วยสังคม พี่น้องพ่อแม่ญาติ คุณต้องเอาครอบครัว พี่น้องพ่อแม่ญาติด้วย คนดีคือพี่น้อง ดูแลพี่น้องด้วยอันนี้เอา เรื่องของคนในสังคม ที่ได้ที่ได้กว้างๆนั้นพ่อพูดธรรมะทั้งหมดนะ ไม่ไปด่าใครเขา